เขามาคุยกับป้าไหม
เออมาก็เจอป้าก็เจอใครมาดูก็เจอ
อ๋อ
เข้าได้แต่มันก็ ต้องมีไปมันไม่มีที่เดี๋ยวนั้น เนี่ยมันมาเนี่ยนะมันมานี่เลยไปนี่ถนนเลย ดูที่ธนาคารนะมันก็ไหม้นะ
ตอนแรกมันก็ไม่เนาะ
เออไม่มีช่องไฟนะ พอหยุดตกมันก็แห้ง
ครับ
ถ้าทำให้สูงก็ไม่ท่วม
ห้องนอนสอง ปึ๊บ ห้องนอน สาม ปึ๊บ ออกหลังครัว ห้องน้ำ